กับเจ้าพี่ชายนะวี
หนูชื่อเด็กหญิงปุณณวด
พี่ ถ่ายบีอล พี่ดู
วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องโค้กซ่ามหาสนุกค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
น้ำ
น้ำโค้ก
ต่อไปนี้
เทียนทอสค่ะ
เป็นฮอต
เริ่มเลยค่ะ
เพียวน้ำปลาเปล่าก่อน
เอาน้ำเปล่าก่อนนะคะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นอะไร
ยังไม่เป็นอะไร ต่อไปน้ำโค้ก
ค่ะ
ใช่ไหม
เอาลงอีกค่ะเม็ด ว้าว
ว้า
โอ้โค้กซ่ามหาสนุก ว้าว
เจอใจหมด
เป็นยังไงบ้าง น้ำโค้กเป็นอะไรคะ มีฟองใช่ไหมคะ
เจอ
ว้าวน้ำเปล่าไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะลูก
ใจหมด
น้ำเปล่าเป็นอะไรคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ว้าว
มันนี่
สนุกไหมคะวี
น้ำโค้ก
สนุกไหมคะ
พี่ขอกินหน่อย
<laughs>
บาย
ปึ๊บ